มากันแล้วฮะสำหรับ PEACEMAKER ซีซั่นสองตัวอย่างใหม่ตื่นเต้นมากฮะคราวนี้มาแนวโลกคู่ขนานทำให้เราได้เห็นจักรวาลต่างๆคาดว่าในซีรีส์เนี่ยคงจะมี Easter egg ที่เราต้องไปซูมดูกันอย่างแน่นอนฮะรับชมได้ทาง เอช บี โอ Max ในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้นะครับส่วนตัวเนี่ยมีหลายประเด็นที่น่าพูดถึงมากเลยฮะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างในงาน เอส ดี ซี ซี หรือ San Diego Comic Con ที่ผ่านมานะครับทีมนักแสดงของ PEACEMAKER แล้วก็เจมส์กันเนี่ยก็ได้ไปร่วมงานนี้จอห์นซีน่าก็ยังจัดเต็มอีกเช่นเคยฮะใส่ชุด PEACEMAKER ไปสร้างสีสันถือว่ายังคง keep character นี้แต่จริงๆในชีวิตจริงแกก็ประมาณนี้เลยฮะเลยไม่ต้องฝืนอะไรมากเป็นธรรมชาติสไตล์แกไปจากนั้นก็ได้มีการปล่อยตัวอย่างอย่างเป็นทางการของ PEACEMAKER เรามาทำความเข้าใจกันก่อนดีกว่านะครับเหตุการณ์ใน The Suicide Squad แล้วก็ PEACEMAKER ซีซั่นที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ก่อน PEACEMAKER ซีซั่นสองซึ่งแน่นอนฮะมันก็อย่างนั้นอยู่แล้วฮะแต่ว่ามันจะอยู่ในจักรวาล dceu นะครับส่วนในซีซั่นที่สองเนี่ยจะถือว่าเป็นอีกจักรวาลไปเลยฮะตัวละครต่างๆที่เราได้เห็นมันก็ไม่ใช่ตัวละครเดิมจากซีซั่นก่อนนะฮะแต่ว่าเหตุการณ์บางอย่างเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกันเช่นคริสเนี่ยไปฆ่าริกแฟกแก๊ง PEACEMAKER เนี่ยถล่มรังผีเสื้อแต่เขาก็จะตัดบางอย่างทิ้งไปอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับจักรวาล dceu เนี่ยก็จะไม่ถูกนับแล้วก็จะไม่ถูกพูดถึงเท่ากับว่าซีซั่นเนี้ยมันคือภาคต่อนั่นแหละฮะแต่แค่เล่าในอีกจักรวาลหนึ่งเป็นตัวละครใหม่ที่บางอย่างเนี่ยคล้ายเดิมเท่าที่ดูเนี่ย PEACEMAKER ตัวเอกเนี่ยเหมือนจะเป็นตัวละครจากจักรวาล dcu ฮะ setting ต่างๆมันบ่งบอกว่าแกอยู่ในจักรวาลแห่งนี้อย่างตัวอย่างที่แล้วก็มีการปรากฏตัวของ Justice Gang นะคะที่คริสเนี่ยไปสัมภาษณ์งานเข้าทีมแต่ก็ไม่ผ่านเพราะคริสเนี่ยประวัติไม่ดีแล้วก็ถูกมองว่าเป็นตัวตลกในสายตาคนอื่นแล้วมันก็ถูกเล่าในตัวอย่างล่าสุดนะครับในตัวอย่างเนี้ยเราจะได้เห็นความสัมพันธ์อันดีของแก๊งนี้เลยฮะรวมถึงความสัมพันธ์ระหว่างคริสกับเอมิเลียเนี่ยที่เริ่มพัฒนาไปมากกว่าเพื่อนแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นแฟนต่อมาก็จะเป็นบทพูดตัดพ้อของคริสนะครับที่ตัวเองเนี่ยไม่อยากถูกมองว่าเป็นคนไม่เอาไหนในสายตาคนอื่นอีกแล้วเขาอยากเป็นฮีโร่ตัวจริงบ้างตัดไปอีกฉากเนี่ยเราก็จะเจอกับริกแฟกซีเนี่ยที่ออกตามล่าตัวคริสเนื่องจากคริสเนี่ยไปฆ่าลูกของเขานะครับอย่างที่บอกว่าเรื่องบางอย่างที่เกิดขึ้นในเรื่องก่อนๆเนี่ยบางอย่างก็จะถูกนับนะครับแค่คิดซะว่ามันคือคนละจักรวาลแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยบางอย่างเหมือนกันเช่นเดียวกับเรื่องนี้ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเขาคงไม่เห็นหน้าริกแฟกหรอกฮะแต่ว่าผิดคาดฮะเขาเอารูปของนักแสดงอย่างโจเอลคินาแมนเนี่ยมาใช้ในเรื่องนี้ด้วยริกแฟกซีเนียเนี่ยก็จะเต็มฮะระดมคนมาตามล่าคริสน่าจะตามล่าได้เลยฮะเพราะว่ามีฉากที่คริสเนี่ยโดนซ้อมอยู่จริงๆเนี่ยคริสมันก็รู้สึกผิดอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะที่ฆ่าริกแฟกในซีซั่นที่หนึ่งเนี่ยมันก็จะมี บทพูดประมาณว่าเขาเสียใจแล้วก็ร้องไห้กับเหตุการณ์ต่างๆที่ได้เกิดขึ้นเนี่ยจนใน PEACEMAKER ซีซั่นที่หนึ่งเนี่ยมันก็มีการเขาเรียกว่าขัดเกลาตัวละครนี้ทำให้เป็นคนที่ดีขึ้นฮะพยายามแก้ไขความผิดพลาดพยายามจะไถ่บาปนะครับในตัวอย่างเนี้ยก็มีการพูดถึงมันก็เลยนำไปสู่ประเด็นเรื่องโลกคู่ขนานฮะคริสเนี่ยมีห้องลับนะครับที่จริงมันเป็นห้องของพ่อเขานะพ่อเขาเป็นคนสร้างเป็นเหมือนห้องอีกมิติหนึ่งข้างนอกเล็กข้างในใหญ่และดูเหมือนว่าคริสเนี่ยจะค้นพบประตูที่เชื่อมไปยังโลกอีกใบโดยเรื่องประตูมิติฮะมันก็คงจะอ้างอิงทฤษฎีเดียวกันกับอ่า Pocket Universe ในหนัง superman เลยฮะแต่รู้สึกว่าในนี้มันจะมีความเสถียรกว่านะครับดูเหมือนคริสเนี่ยอยากจะหนีจากโลกนี้แหละย้ายไปโลกใบใหม่เพราะอย่างไรก็ตามนะฮะเขาก็ไม่มีอะไรจะต้องเสียอีกแล้วอยากเป็นฮีโร่ก็ไม่ประสบความสำเร็จแถมยังโดนตามล่าอีกก็เลยไปอีกโลกหนึ่งซะเลยนะครับรู้สึกว่าโลกที่ไปเนี่ยจากบทพูดของคริสนะครับเขาบอกว่ามันเหมือนโลกของเขาเลยแต่แค่เป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเมื่อคริสได้ไปถึงนะครับมันคือโลกที่เขาใฝ่ฝันเลยโลกนี้ PEACEMAKER เป็นดังฮีโร่เขาก็เลยสวมรอยตัวเองเอาเสื้อมาใส่เอาชุดมาใส่เอามอเตอร์ไซค์เข้ามาขับแถมโลกใบนี้คริสกับเอมิเลียเนี่ยดูเหมือนจะเป็นคนรักกันด้วยนะครับมันดีจนขนาดคริสเนี่ยอุทานว่ามันคือมิติที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาแล้วฮะดีหมดทุกอย่างเลยฮะขนาดพ่อของเขาที่ควรจะตายไปแล้วก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนจะภาคภูมิใจในตัวเขาแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนแต่ทุกคนในแก๊งเนี่ยคิดว่าแบบนี้มันไม่ดีหรอกคริสมันไม่ใช่โลกของนายไม่ว่าโลกใบนั้นน่ะหญ้ามันจะเขียวแค่ไหนแต่นายก็ควรอยู่กับเราที่นี่คาดว่าเพื่อนๆของคริสเนี่ยก็คงจะตามไปอีกจักรวาลฮะเพื่อดึงสติแล้วก็พาเขากลับบ้านนะครับมีอย่างที่ผมลืมพูดถึงก็คือลิกแฟกซีเนียเนี่ยที่ตามล่าคริสตัวเหมือนว่าเขาจะค้นพบประตูมิติแล้วก็พยายามจะปิดมันอาจจะแบบว่าคริสเนี่ยเปิดประตูมิติมันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบในหนัง superman ก็ได้ที่จักรวาลเนี่ยเริ่มมีการฉีกขาดลิกแฟกซีเนียเนี่ยก็เลยต้องจัดการเรื่องนี้แต่นี่มันจักรวาลไหนวะเนี่ยมีแมงมุมยักษ์แล้วมีหัวเป็นกะโหลกมนุษย์ ก็คงเป็นสักจักรวาลเลยฮะสิ่งแรกที่ผมนึกถึงจากเห็นรูปนี้เลยก็คือไม่รู้ว่าเคยเห็นกันหรือเปล่า concept art ของหนัง Superman Lies นะครับมันจะเป็นอ่าหนังที่ยังไม่ได้สร้างเวอร์ชันนิโคลัสเคจนั่นแหละฮะกำกับโดยทิมเบอร์ตันไอ้รูปเนี้ยมันทำให้ผมนึกถึงบรินีแอกนะครับที่มีแต่หัวแล้วก็ตัวแล้วก็มีขาเป็นแมงมุมอ่ะไม่รู้ว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าหรือว่าเขาได้แรงบันดาลใจหรือว่าเขาคิดเอามั่วๆแล้วมันบังเอิญไปคล้ายกับเวอร์ชันนั้นอันนี้ก็ไม่แน่ใจก็ต้องรอชมกันต่อไปนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเจมส์กันเขาบอกว่าใน PEACEMAKER เนี่ยมันมีโลกคู่ขนานไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยใบ เราคงจะได้เห็นบางตัวละครที่อาจจะโผล่มาแวบๆก็ได้ในเรื่องนี้ ตัวละครที่ได้กลับมาอีกตัวก็คือจูโดมาสเตอร์นะครับ ก็ยังคงนั่นแหละฮะ มาเป็นคู่กัดมาตามล่าคิดหรือเปล่าไม่รู้มันมีซีนสู้กันนะครับ อีกคนนึงก็คือไมเคิลลูเกอร์นักล่านกอินทรีนะครับ ไม่รู้ว่ามันมีความสำคัญอะไรขนาดนั้นหรือเปล่า มีนักล่านกอินทรีนักล่านู่นนี่นั่น อาจจะใส่มาฮาๆตามสไตล์เจมส์กันก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ และสิ่งที่ทุกคนน่าจะมีการคาดหวังก็คือซีซั่นที่สองฮะ มีเพลงเปิดใหม่แน่นอนเจมส์กันยืนยันฮะ แฟรงกิโลแกบอกว่าแกไม่เต้นได้ไหม แต่ว่าไม่ได้ฮะ ทุกคนต้องเต้น แกบอกว่าแกเล่นบทขึมมาตลอดจะให้แกมาเต้นเนี่ยมันก็คงจะไม่ได้ฮะ แต่ว่าเจมส์กันแกบอกว่าต้องเต้นฮะ เหมือนกับในซีซั่นที่หนึ่งฮะ ต้องเต้นทุกคน ขนาดโรเบิร์ตแพทริกนักแสดงรุ่นใหญ่ ที หนึ่งพัน ของเราก็ยังจะต้องเต้นนะฮะ มันกลายเป็นเอกลักษณ์ของ PEACEMAKER ไปซะแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ PEACEMAKER โอ้ย ตื่นเต้นมากฮะ อยากรู้แล้วว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ รอชมได้ในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้นะครับ สำหรับในวันนี้ผมคงต้องเอ่ยคำว่าสวัสดีครับ